ใครจะอุ๋งอิ๋งจะได้ของใคร เอาเลข
เลข
20
20พ่อโชค มาลัยแมน
เอาของให้อุ๋งอิ๋งเลย
พ่อโชคมาลัยพรโอ้มาลัยฮะ
หนูรับของมาเลย
เอาเขาให้ไปแกะเบิ้ง โอ้ยจักอะไรบุ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพ่อโชคนะครับ
เอามาโชคจับต่อ
อันนี้ก็คือเป็นทีมงานทีมมาลัยของเรานะครับทีมนี้อยู่ที่ไหนมั่นใจได้เลย นะครับ
ปิดเพลงนะคะติดลิขสิทธิ์ค่ะ คนถ่ายคลิปไม่ได้ครับ
เปิดเลยครับเปิดเลยครับ
ได้เบอร์อะไรคะ
ผมควบคุมลิขสิทธิ์อยู่ฮะเบอร์19ว่าแล้ว อันนี้ไม่ต้องลุ้นเลยฮะเบอร์19ของน้องแพรทีมอะไรครับผม แถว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  สุดท้ายได้กันเอง แล้วก็ไปซื้อด้วยกันด้วย อ้าวต่อไปน้องแพน
เอาจับ
จกนะจ๊ะจกนะจ๊ะ แถว แถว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  เบอร์9ได้น้องตาลมาม่าเอาไปเลยครับน้องตาลอยู่ไหนครับผม ขอเสียงน้องตาลเลยครับสาวสวยของเรานะครับตอนนี้ฮอตมากเลย ฮอตมากเลยครับฮอตมากเลยฮะ ยืนตากแดดยิ่งฮอตนะครับผมเร็วนะครับวิ่งครับวิ่งครับ แล่นแล้วบอลนะ โอ้จะไม่สวยเป็นแต่เมื่อย
เดี๋ยวเขาต้องไปดูแลคอนวอยต่อต้องรีบ
ค่ะเพราะตอนนี้หมดคิวของพ่อฮักนะฮะตอนนี้ให้คิว รับคิวคอนวอยต่อนะครับผม น้องตาลจกแล้วนะฮะเลขที่ออกแทมทะแดมแทมแทม พ่อทวนพ่อทวนจากกำแพงเพชร อยู่ไหม
โยโย่นี่
เด็กชายทวนจากกำแพงเพชรนะฮะ
รายงานตัวจ้า
อยู่คลองขุงหรือเปล่าครับไม่ใช่ครับ คลองขุงเหรอโอ้เดาไปเดามาถูกเฉยเลย คิดว่าอยู่ปทุม อันนี้ ไปแกะนะครับเสน่ห์ของเราคือต้องไปแกะดูนะฮะ แทมแทมแทม
15
เบอร์15พ่อแหลม พ่อแหลมไม่ใช่แหลมนุ้ยนะฮะ มาครับอยู่ไหนครับพ่อแหลมครับ พ่อแหลมอยู่ไหนครับพ่อแหลมอยู่ไกลไหมครับพ่อแหลมอยู่ไหนครับยกมือนะครับยกมือนะครับยกโอ้ นะครับ เบอร์15นะครับ จำของตัวเองได้เปล่า นั่นแหละ อันนี้นะฮะพ่อแหลมเอากล่องใส่เฉยๆนะครับพ่อแหลมเอากล่องกาต้มน้ำใส่เฉยๆนะครับ
ข้างในเป็นอะไรครับ
กาต้มน้ำครับ ครับผม33พรไทยมังสโลปิ๊งปิ๊งนะฮะ ที่เขียนว่าหำโต่งนะไม่ต้องแปลกใจนะครับ อันนี้เราเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีละครั้งสองครั้งนะฮะ ฮึบ ฮิ เบอร์6คุณนายหน่อยเจ๊หน่อยแม่หน่อยครับผม ยินดีด้วยครับท่านได้รับข้าวสาร15 กิโลครับผม ให้เขารุ่นให้เขารุ่นนะ
โอเคครับไม่หน่อยจับต่อเลย
คุณมลดีจกครับผม ต่อไปเลขที่ออกได้แก่
ได้แก่ 30
30พี่ตะ
เอาได้เสือคือ
เหรอ โอเคครับขายเสื้อได้เสื้อครับผม แก้ว ได้แล้วใส่ด้วยนะฮะ ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือนะครับผมพี่ตะเป็นคนจกต่อไปนะฮะ โอ้โหรู้ไซส์ด้วย
เบอร์ 7
เบอร์ 7แม่ปอง นะ เดี๋ยวแม่ปองจะโทรกินข้าวโพดให้ดูนะครับผม เล่ากันหยอกกันไป บ่หยอกก็บ่ได้ยิ้มเนาะ เบอร์13บ้านฮักอุ๋งอิงจุ๊บจุ๊บกับผู้ใหญ่บ้านเลยครับ อันนี้ของบ้านฮักนะฮะของบ้านฮักและของผู้ใหญ่มีกันหนึ่งนะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับผู้ใหญ่จกเลยครับผู้ใหญ่จกเลยนะ ผู้ใหญ่ทำไมทำหน้าแบบเฟื่อนๆมากเลยครับผมกลัวจับได้ของใครครับ ฮะ แถม เบอร์ 10โอ้โหเป็นสิ่งที่เขาอยากได้มากเลยนะครับผู้ใหญ่อยากได้มากเลยครับแม่หนิงครับแม่หนิงเนี่ย น่าแม่หนิงหน้าแดงเลยนะฮะ ทรงมีเลือดฝาด เบอร์35นะฮะ พ่อชูอยู่ไหนมาหาแม่หนิงด่วน แต่คนละชูนะครับ ชูของพี่นกนะ ชูพี่นกนะ ชูพี่นกนะครับ อันนี้ชูไหน ที่พี่นกเอามาน่ะ ชูเดียวกันไหมครับ ชูเดียวกันไหมครับ มีกี่ชูครับ ชูมาลัยใช่ไหมครับ คิดว่ามีหลายชู อยู่ใส่ล่ะ แล้วลูกไหวบ่ เอาพลเปรย์ไหมครับ รอหน่อยฮะ ดารานะคนหล่อต้องรอหน่อยนะฮะ แม่หนิงใจเย็นๆนะครับ ของพ่อชูนี่สมชื่อนะฮะ
iPhone 17 Pro Max
ใหญ่และหนักมากนะครับ หินฝนมีดครับผม พ่อชูจกครับผม
มอบก่อนมอบก่อน
มองตาซึ้งนิดนึงครับผมสบตากันนิดนึงครับ
เอาปล่อยค่ะ
เอาสนิทกับพี่แห้งหน่อยลูกพี่เขา36พี่นกครับผม เอา พี่นกครับ เอ๊ะเขาล็อกกันมาหรือเปล่าเนี่ย
มกราคม 2569
เหมือนล็อกกันมานะครับ ลายเดียวกันหรือเปล่าที่ห่อลายเดียวกันไหม เบอร์3เด็กชายรถ นะฮะเด็กชายรถทีมอะไรนะฮะ
สนุกไหมขอนแก่น
หญิงเบอร์1ฮะผมล็อกไปแล้วครับเบอร์1อยู่ในกระเป๋าผมแล้วครับไม่ต้องล้วงนะฮะ
มาถึงนี่นะ
ตอนเช้า
มาถึงตอนเช้าแสดงว่าไอ้นู่นเลิกเขาเลิกเท่าไหร่
ไม่ค่ะ คือไม่ได้อยู่จนเลิกอะค่ะ
เขียนแต่ไม่ใส่ครับ27น้องบิว น้องบิวครับ เชิญน้องบิวมา จกแจกด้วยนะฮะ นะครับน้องบิวลูกสาวสุดที่รัก ของพ่อซินแบทของเรานะฮะ โอเคแล้วน้องบิวไม่ได้ขนมไม่ได้ขนมปี๊บแล้วลูกแน่นอน เพราะว่าไม่มีขนมปี๊บนะอยู่นี่ แทมทรมแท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 ม24เดี๋ยวลุ้นก่อนนะ หนูนาพาเพลินหนูนาพาเพลิน โอเค หนูนา น้องบิวบอกว่าหนูอยากได้ของวุ้งวิ่งวุ้งวิ่งได้แต่ของกินทุกทีเลย โอเคลูก ขอบคุณครับ เบอร์2คุณมิวครับมิวครับผม คุณมิว น้องมิวคุณมิวพี่มิว มิวมิวอยู่ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ อ๋อใช่ล่ะ เนี่ยหลานสาวสุดที่รัก นะจุ๊บจุ๊บ จกลูกจก ล้วงครับล้วงครับ25ได้แก่ แม่ โอโม เอ้ย เขาล็อกกันมาหรือเปล่าในยามือมีอะไรไหมแม่โอโม นี่ อมแล้วต้องยิ้มใช่ไหม นะครับน้ำยาปรับผ้านุ่มหรือเปล่าครับ เขาจับได้ลูกเขาจับได้ น้องมิวจับได้ เอา ต่อไปแม่โอโม่ของเราจะได้อะไร38เด็กชายอาทิตะ ไม่ต้องเปิดนะ
ล็อกกันมาหรือเปล่าล็อกกันมาหรือเปล่า เดี๋ยวมีอะไรในมือหรือเปล่านั่น
26
เบอร์หนึ่ง
น้องไอคิวอุ้ย
น้องไอคิว
เบิ่งน้องไอคิว
ผมไม่เห็นผมไม่เห็น
คิวนี่นี่บ่น้องไอคิว
ขอบคุณครับไอคิวครับ ไอคิวมอบให้พี่ครับพี่
ซื้อมา300
เสร็จแล้วก็จกเลยครับ
ครับ
เอาเลย
พ่อซื้อมา300ได้500กำไรได้เนี่ยกำไรเลย
กำไร200เห็น
เบอร์หนึ่ง
ใช่เปล่า
โอ้เลขสองอยู่ข้างหน้า21
21
ได้เสื้อ
เด็กชายพีท เด็กชายพีทมอบให้เด็กชายโตนนะฮะ
โอ้เด็กเสือสวย
เห็นเบอร์หนึ่งนั่งอยู่ข้างหลัง
มักซี่
พ่อคิตตี้ครับผม
คิตตี้
ซื้อกับนานี่ ได้อยู่นะฮะ สมซื้อ นะครับ พ่อคิตตี้จกนะฮะจก เบอร์8คุณยุทธมังสโลบังกะโลปิงปิง คือยางซาแท้เบอร์แท้ติ ได้ยินข่าวว่าคนไว้มาส่งยางซาเลยนะ
เป็นมืดมืด
เออป่วยอีกแล้วเนาะ
เป็นมืดมืด
ใครอีกแล้วเนาะคุณเอ กตัญญู อย่าจื้อฝากกันไปซื้อมันสมหนา
เอาเปิด39ครับ
39พี่โชคผู้บ่าวมักหมอลำ ฝากติดตามซิงเกิลใหม่ของพี่โชคด้วยนะอย่างก็ อยากสิขอฮัก อยากสิขอฮักฮักเจ้าสีใดบ่ ไอ้เป็นรูปบ่ลอ23พ่อสุขครับผม พ่อสุขครับ
โอ้โลดเริ่มแตก
ผม ขอบคุณครับ
คือหยังเขาก็ให้ไปรุ่นเอาเอง
ท่านที่ได้เสื้อสามารถเปลี่ยนไส้ได้กับแม่ปองของเรานะ
มาได้เสื้อ สวย
เบอร์31ได้แก่พี่ไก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 ่กองใหญ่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 มาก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 ครับผมเอา29ได้แก่ยังรักเธอเสมอนะเจ้า นะครับยังรักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปานี
จับต่อเลยจ้า เปิดเลยเนี่ย สองแปดเขารู้เรื่องแล้วสองแปด
ได้กันเองครับ ได้กันเอง ไม่ต้องประกาศ ไม่บอกแล้วมันจะมีเรื่องแบบนี้แหละ เออ กลัวแล้ว
เวลาซื้อห้ามฝากกันซื้อ
เออไม่ได้ฝากไปอย่างเดียวแหละตัวเองไม่รู้ว่าเขาซื้ออะไรให้เลย16ช้างชาแนล นะ ช้างชาแนลนะฮะ
เปลี่ยนไซส์ตรงนู้นเด้อ อุ้ยของผู้หญิงออกยากจังเลยอ่ะ
สรุปแล้วเราได้ใส่เบอร์หนึ่งไหมวะที่นี่ ทำไมขังจังเลยวะ
โอ้ย11
11ก็ออกแล้ว คุณเอื้องสตอรี่นะฮะช่องเอื้องสตอรี่ของเรานะฮะกับหนุ่มสรินสัญจรนะ อ้าว ยูทูบเบอร์ได้ยูทูบเบอร์ฮะงานนี้นะฮะ ทีมหลังบ้านได้ทีมหลังบ้านเอา12แม่สำราญนะครับ เกือบได้กัน
เอาของผู้หญิงคือแข่งแท้
แทมทแรมแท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 ม 32คุณจินนี่นะครับผม คุณจินนี่นะครับผม เอาเดี๋ยว ใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้ยกมือขึ้น เบอร์8เอา ฮะ18พ่อทง 8คนมาเลยครับ เอาเลยเว้ย เอาเลย ฮะ เดี๋ยว แม่พิษอันไหน ออก อันไหนก็5
อันนี้ไม่เกี่ยว
เดี๋ยว
เอาจับเลย
เบอร์
14เดี๋ยวอันนั้นมัน2อันเหรออันเดียววะอันนั้นน่ะอ๋อนั้นไม่เกี่ยว4คนสุดท้ายไปเลย เอาเดี๋ยว4คนนี้ถือของแดงไว้เลย เอาถือของแดงเลย ต่อไปใครนะเมื่อกี้ใครเอ่ย เดี๋ยว
จะมีคนหนึ่งที่ไม่ได้ถือของ
เพราะว่ามันจะเหลือคนหนึ่ง ที่ จับให้ไงอุ๋งอิงจับแล้วอันนี้มีหน้าที่แจก แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ได้ แต่พอได้ไปแล้ว understand ทำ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  จับพร้อมกันเลย
เอาโจ๊กจะให้พร้อมกัน
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
เอาแต่ได้ของเจ้าของล่ะ
อยากได้ของเจ้าของก็เศร้าไป เอา เดี๋ยว โอ้โห อ้าวป้าดา พี่จ๊อกได้เบอร์ไหน 34 ผู้ใหญ่ได้เบอร์ไหน 37 เอาแลกกัน เห็นไหมสุดท้ายได้ของตัวเอง เออ ทำไมมันเป็นงั้นวะ
ของผมอันนี้
ไม่ มันก็อย่างนั้นแหละ อันนี้เราเลือกบังเอิญเฉยๆ แต่สุดท้ายมันจะชอบได้ของตัวเอง แต่เราเข้าสู่ตรรกะทางคณิตศาสตร์แล้วจริงๆ เราก็ยังถอด square root ไม่ออก